ต่อมเผือกกระตุก ดาว พิมพ์ทอง โพสต์ทันที หลัง เกรซ ออกมาแหกดาราหนุ่ม จากกรณี เกรซ ชลิตา อดีตแฟนสาว พอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์ ออกมาแหกดาราชายคนหนึ่ง ที่มีนิสัยค่อนข้างปากปีจอ เอาเรื่องไม่จริงของคนอื่นไปพูด สร้างความเสียหาย ให้คนอื่นทั้งที่ตัวเองนั้นสร้างภาพปลอมเปลือกสุดๆ โดยเธอยังทิ้งท้ายอีกว่า เพราะว่าเป็นฝ่ายนิ่งมาให้ตลอด แต่ยิ่งนิ่งยิ่งรับรู้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก และไม่ใช่เรื่องแรกแต่บอกเลยว่าสิ่งที่คุณพูด คือเกินเหตุไปมากๆหยุดพยายาม เหยียบคนอื่นเพื่อที่ตัวเองจะได้มีที่หายใจสูงขึ้นเถอะ พูดให้คนอื่นเสียหายเพื่อกลบความชั่วของตัวเองจนลืมว่าบางทีมันก็กลบไม่มิดอะเนอะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเลือกจะนิ่งเพราะขยะแขยงในสันดาเกินกว่าจะพูดออกมาได้ ยอมให้คนอื่นเข้าใจไปต่างๆนานาแล้วแต่ภาพที่คุณอยากจะสร้าง ยอมรับว่าสร้างภาพได้เก่งมาก แต่ตัวจริงคือหน้าขยะแขยง และปลอมมีแต่เปลือกเน่าๆบอกเลยว่า ไม่ต้องพยายามตีมึน ทำเป็นงงไม่รู้เรื่องนะคะเพราะถ้าจะมีใครออกมาพูด แล้วคุณต้องกลัวที่สุด คือ ฉันเองค่ะ โคลอน ฝากไว้ให้คิด งานนี้ชาวเน็ตต่างหูผึ่ง แห่เดากันรัวๆว่าโพสต์นี้สื่อถึงใครกันเอ่ย จะใช่ถึงอดีตแฟนเก่า หรือเปล่านะ จนล่าสุดมีตัวละครเพิ่มมานั่นก็คือ ดาว พิมพ์ทองซึ่งก็เป็นอดีตแฟนสาวของ พอร์ช ศรัณย์ เช่นเดียวกัน ได้ออกมาโพสต์สั้นๆแต่ไขความกระจ่างให้ เป็นสติกเกอร์หัวใจ พร้อมแท็กหาสาว เกรซ อีกด้วย ทำเอาชาวเน็ตต้องร้องออออ กันเลยทีเดียว สงสัยจะมีอะไรสนุกแน่ๆเมื่อแฟนเก่าทั้งสองมาจับมือส่งใจให้กันแบบนี้แฟนเก่าจับมือกันแบบนี้แสดงว่าหายนะกำลังเดินทางไปหาผู้แล้วนะคะ ผู้ต้องขนาดไหนอะ แฟนเก่าถึงจับมือกัน ความน่ากลัวที่สุดคือเมื่อแฟนเก่าเรา เขาร่วมมือ หรือให้กำลังใจกันชาบมีคนงานเข้าแน่ๆ